สวัสดีค่ะ
ตำมะม่วงนะ
มาทางนี้
ตำมะม่วง
ผมขอเก็บเลยนะ
ใช่
ตามทั้งหมด230 บาทครับ
ข้าวส้มตำ
ส้มตำ 230
ออกไปก่อน
อ๋อเมื่อกี้พี่ต้อยคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ออกไปแล้วค่านั่งคิดทีละแผลคิดทีละแผล
เออเอาทีละเจ้า
เท่าไหร่นะ
230
เดี๋ยวค่อยคิดตาม
แล้วเดี๋ยวสุดท้ายก็มาหารกันหมดจบ รวมตัว
เดี๋ยวน้องกรอยากไป
อ๋อเรียบร้อย
พี่พร้อมไหม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ นี่มา
230พี่เขามาเลยขี่เขามาเลยแล้วก็แนมฟังสายไอ้สายมือ
มาต่อคิวกันได้มาต่อท้ายกันได้
ใช่ถ้าถึงหาดเลี้ยวขวา
มันจะมีหมายเลข 6
ไปเดี๋ยวรอมาเลยวิ่งมาเลยเดี๋ยวรอลงท้ายรถเลย
เขามาแล้วบ่
ขี่เข้ามาใช่ไหม แล้วพี่ทิพย์ก็เลี้ยวขวา
ครับ
แล้วก็ขี่เข้ามาเรื่อยๆขี่เข้ามาเรื่อยๆก็จะเห็นคำว่ากันนิกา
ตำไหลบัวพี่น้องตำไหลบัว อันนี้หอย
เออเดี๋ยวน้องไปรอเดี๋ยวพี่ไปรอตรงนี้
เออ
หมายเลข6
มีการไล่สดแล้วบ่
แล้วพี่น้องก็คือไปนั่งขายถ่ายรถ
ขี่ไปเลยเลี้ยวขวาตรงมาเลยเดี๋ยวก็เจอ
ได้แล้วก่อน
ขี่เข้ามาเรื่อยๆ
เลี้ยวไฟแดงหรือยัง
กินกินกินคำใหญ่ๆเลย
คนเดียวเลย เล่นคนเดียวเลย
ตำไหลบัว เข้าปาก
เออเล่นคนเดียวเลย
กับปาก
เรียบร้อย
แซ่บหลาย
เรียนน้ำมู
เอามาเดี๋ยวพี่พาไป
ต่อหนึ่ง
กิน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 เดี๋ยวมาอีกกิน
กินข้างหลัง
ว้ายตกใจ
โอ้ย
นึกว่าเป็นอีหยัง
โอ้ย
ไปไปไป เด้อมาเที่ยวทะเล
ถามกันได้นะคะ
เห็นหอยอีนูอันเนาะ เห็นบ่ทิพย์
แม่อยู่แม่ป่า ข้าน้องมาก่อนนะ
อ่า คือบ่ มาเด้อพี่น้อง มากินสั่ง จักหน่อยจังถ้ากินปูปลาเนี่ย เบิ่งระวังหมึกมังกรเด้อมันสิสาดขี้ดินมาใส่เด้สิแซ่บพอโทษเด้
มองแล้วก็มองเลย
เออน้ำสองคนน่ะโตโน่กับอ่ำน้ำยังขึ้นอยู่ มันลงลงลงเห็นว่าได้น้ำขึ้น น้ำยังไม่ลงเลย โตโน่กับอ้ำนั่นน่ะนะ ไม่ยอมกินอะไรเลยเล่นน้ำอย่างเดียว
ปูอยู่เนี่ยโล350นะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ดิ้นเดียวๆอ่ะ อะไรหัวอะไร ผัดมาแล้ว
ก็ให้มันเล่นกับปิดไว้เงี้ย
ดูหอยดิอ่ะ
เออนี่ใหญ่ดีว่ะ
โอ้หมดหอยเลย อันนี้ตัวนี้ดิโอ้
โอ้ดีดีโอ้เออใหญ่จังวะ
ไม่ต้องตัดหรอกธรรมชาติ
นี่
หอย
ตัวใหญ่เริ่มเลย
หอยแรงดี
หอยหอยแรงดี
เออ
หอยแรงดีนะเนี่ยหอยแรงดี
เฮ้ยแต่มันใหญ่จริงนะเนี่ย
ใหญ่มากอ่ะ
อย่าเพิ่งกินถ่ายก่อน ได้ก่อน
เอายกมาเลยยกมาเลย
ยกไม่ได้แล้วมันแกะไม่ออกกันเลย
เออแกะไม่ออกเหรอ หอยหอยใหญ่หอยใหญ่ เอา เอาลองดูลองดูลองดูก่อนลองดูก่อน
หอยที่เจ็บแต่ตัวเริ่มเลย
เออเอาน้ำจิ้มใส่เลย
มาอีกแล้วกุ้งเผาเอาตัวโต
เอาน้ำจิ้มใส่เอาน้ำจิ้มใส่เลยนั่น
สั่งเป็นกิโลดูชอบชอบ
แกะให้อ่ะ
หอยยักษ์
ไม่เอาอยู่แล้วไม่ว่า
โอ้โหเต็มคำเลยนั่นน่ะ
มีที่ลงแล้วประเด็น ผมยังครับหมดแล้ว
เอาเลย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 
ลงได้แล้ว
หอยใหญ่
ขอที่ลงต้มยำหน่อยนะ
โอ้
ถ่ายรูปอย่างเดียว
มันไม่มีที่จะเลิงของเลย
ถ่ายรูป
เอาลงทางโน้นอ่ะเอาลงทางโน้นเออ
หมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้วมีแค่นี้หมดแล้วถ้าจะกินอะไรก็สั่งเพิ่มมา
เพิ่มเอานะ ที่เลยไม่ต้องนั่นเลย
เอาแบ่งกุ้งไว้ตรงนี้
หยอดลงหยอดลง
แล้วขอถ่ายรูปไหม ให้รูปอีกแล้ว
ถ่ายรูปอีกแล้วเหรอ
อันนี้ท้ายนี่นะ
ใหญ่มาก
อะไรอะ
ว้าว
หมึกหมึกหมึก
อะไรอะหมึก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  อันนี้ต้มยำ ต้มยำปลากระพงใช่ไหม
มีถ่ายมังกร
ไม่รู้นี่รีบสั่งต้มยำอะไร
มีใครถ่ายมังกรเลยเหรอ
อ๋อ ไม่ได้ถ่ายมังกรเลย
ก่อนแม่งจ่อย
ไม่ได้ถ่ายมังกรเลย
ไม่มีใครถ่ายมังกรถ่ายแต่อาหาร
ตัวนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นยังไง
เอาชิมดูชิมดู
อุ้ยดู
บึกบึกเลย
โอ้โห
เอาชิมด้วยน้อง
มันจะเหนียวนะดูเนี่ย
แบ่ง
เออแบ่งกุ้งไว้ตรงนั้นน่ะ
อ้วนเอาอันนี้ลง
เอา แบ่งไปดิแบ่งดิ
เอาจับไอ้จับแต่
จับไอ้นี่เหรอ
ออก
เออจับเลย
อันนั้นเอียง
บอกว่า
ไว้น้ำจิ้ม
ลวกสุกปวดไปจักวะ
เออถ้วยนี่หนึ่งตักอันนี้
หนาสุกแน่
บอกว่า
อืม
ไปนั่นแหละ
อ่ะเอาขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวถ้าไม่นั่นก็
อืม
นอน
ไปใหม่
ไปแบ่งอันนี้ใส่แบ่งอ่ะ แบ่งข้างล่าง ใส่น้ำใส่กุ้ง
แบ่งอีกไหมล่ะ
อันน้ำจิ้ม
อืม
ไป
อย่าลืมน้องนะ
อืม เฮ้ย
โน่กินข้าวไหมลูก
เรียกเรียกเรียกมาเรียกมา
โน่
ปล่อยเถอะ
มากินข้าวก่อนมา
ปล่อยมันเถอะ
อ่ะ
เถอะปล่อยมันเล่นไปเถอะ เออ
หิวหอยแครง
หัวแทง
เอาข้าวผัดไทยละบ่
ชะอำ
ได้ละข้าวผัดข้าวผัด
เออร้านอะไรร้านอะไร
ให้นางเนี้ย
อืม
เข้าปาก
อื
ที่แรกกำลังเสียโล
ม
อือหือ
น้ำ
อืม
มันแล้วมันจะเอียง
แซ่บอีหลี
โอ้เลย
โอ้โหอาหารเพียบเลยนะเนี่ยนะ
พอแล้วหมดแล้ว
อาหารเพียบแล้ว
เออเครื่องแบบนี้
เออหอด
อืม
ใช่
กับเขา
ไม่อย่างนั้นไม่ได้
อ้าม
เอา
ไปกันวะ
แนวตักเพิ่นเออ
ไหนอ้ามาเรียกอ้ามา
เดี๋ยวไปดูเขาละ อ้ามมากินข้าวก่อน
เปิดงานให้ก่อนเด้อ
มากินข้าวก่อน เห็นเนี่ยเปียกไหมเสื้อผ้ามีไหม
ข้าวผัดมาแล้วมาแล้ว
มากินข้าวผัดข้าวผัดมาแล้ว
ข้าวก่อนเร็วๆ
อ้ามกินไหมข้าวผัดอ่ะ
มากินข้าวก่อน มานี่มานี่
ตักเลยมึงกินอยู่แล้ว
ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด
อ่า
อ่ะเดี๋ยวพี่จะตังให้
ใจเย็นใจเย็น
กินเปล่าข้าวผัดอ่ะ
หอยนะ
มางี้มางี้
กินข้าวผัดเปิดข้าวผัดเลย
ไม่เอาแล้วพ่อ
ดูควันดูควัน
อืม
ดูควันด้วย
ควันขึ้นควันขึ้นใหม่ๆสด
มางี้
เอาตักให้มาไหนช้อนอ่ะตัก
นั่งนี่ได้นั่งนี่ก็ได้
ผู้ใดตักก่อนได้ตอนเด้อ
ๆอืม
แม่ยังที่เลยนะ
ตักก่อนได้ตอนตักหลังได้น้ำเด้อ
โน่ มากินก่อนดิ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เนี่ยอ้ามยังกินเลย
อืม อ่ะซ้ำนี่ครับพี่น้อง กินไหมข้าวกินข้าวไหม
นั่งข้างล่างก็ได้เปียก
มังกรกินข้าวไหม
นั่งตรงนั้นน่ะนั่งนี่นั่งไก่ไอ้เนี่ย
นั่งกับมังกร
อะไรนะโอ้ยังไม่หิว
เนี่ยนั่งตรงนี้เนี่ย
นั่งทรายนะ
เออนั่งข้างล่างไปเลยเดี๋ยวก็เปิดอีก เดี๋ยวก็ลงน้ำอีกจะนั่งโต๊ะทำไมอ่ะ
เออ ไม่หิวเหรอ พ่อเอามาป้อนดิ อืมอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วครับ
จะไปห่วงห่วงเล่นเนี่ย
อิ่มแล้วเดี๋ยวอิ่มมันกินครับ
อ๋อจะไปเล่นน้ำอีกละ
เออลงไปขึ้นมาแล้วมันหนาวไง ไปลงไปเลยกินอิ่มแล้วก็ลงไปเลย
เออ ถ้างั้นก็ลงไปเลยไปเลย
กินน้ำยัง
ไปเติมน้ำแป๊บนึง
อืม
ลงบันไดมันลื่นๆนะระวังนะมันลื่น
ใช่โตโน่ก็ไม่กินข้าว
ถ่ายวิดีโอไว้
ตัวน้ำไหม
เอา ไปอีกแล้วไม่กินข้าวแล้วโตโน่
ผมกดถูกใจให้อยู่นะ
ฮะ
กดให้อยู่นะ จะกดถูกใจก็กดอยู่แต่ไอ้จับตะไคร้อะไรนะมันไม่ค่อยเป็น
อ่า ปลูกตะไคร้ไม่เป็นใช่ไหม
อืมไม่เคยเกิด
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ซ้ำนี่สะก่อนจังหน่อยกับมาอีกทีมหนึ่ง บัดนี้ทีมไม่หอยเลยมาบัดนี้ ทีมนี่กินไปก่อน
นี่ไงแม่
แต่ซื้อกินมาแล้วว่าซื้อจากไหนนะ
หอย
หอยเหรอ
ไง
หอยหอย
แห้ง
หอยหอย
ก็เลยโลนึงได้แค่เนี้ยตัวมันใหญ่
เลย
เออ
อยู่บ้านตัวก็นิด ถึง
ขนาด อยู่ข้างหอยตัวเนี่ยเนาะ
ตัวมันใหญ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยมาเอาน้ำพ่อ นี่
ฮะฮะฮะ
อิ่มยังอิ่มเดี๋ยวพ่อพาไปเล่นน้ำ
ตักน้ำให้น้องเหรอ แน่นอนเคี้ยวข้าวด้วย
สวัสดีครับนะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับนั่นแล้ว
ไปใหม่